มา พอจอมันก็มีทั้งสองคนแหละมันมีทั้งสองคนของหยวนนี้ก็มีไหม
ภิกษุทั้งหลาย ป่าช้ามีโทษห้าประการ
มีเออมีเหมือนกันแต่เราเลือกที่จะแบบว่าไม่สนใจเนาะก็คือว่าใครที่ทักมา
โทษห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่งไม่สะอาด
แล้ว เราก็จะแบบอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอ่านแล้วไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า
สอง มีกลิ่นเหม็น สามมีภัย สี่เป็นที่อยู่ของอมนุษย์ดุร้าย
เราอะเขาเรียกว่า แบบ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรหัสเฟซการ login อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใครจะเข้าเฟซใครก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่มีความลับอะไรต่อกันอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นแล้วใครจะ
ห้าเป็นที่คร่ำควร ของคนจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย ป่าช้ามีโทษห้าประการนี้
ใครจะแบบว่าเข้ามาเข้ามาแบบว่าเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่เราก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เปรียบด้วยป่าช้า ก็มีโทษห้าประการนี้
คือแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นความแบบมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่อยากจะเออเขาบางคนอาจไม่รู้บ้างบางคนก็เออเข้ามาโดยที่ไม่รู้บ้างแต่ว่าทุกครั้งก็คือเราเลือกที่จะแบบว่า
ฉันนั้นเหมือนกัน โทษห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบกายกรรม
มองข้ามเนาะหยวนเนาะไม่ได้ไปใส่ใจกับตรงนั้นมากกว่าใช่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
ที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด
ใช่
ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด
ดูแลกันยังไงดูแลกันยังไงก็คือเราสองคนเนี่ย
เรากล่าวอย่างนี้
ถึงจะอยู่ไกลกันเนาะแบบ
เพราะเขาเป็นคนไม่สะอาด
อาหยวนอยู่ขอนแก่นพออยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเราอยู่ไกลกันนะมันเป็นทางไกลมันเป็นระยะทาง
เรากล่าวว่า บุคคลนี้เป็นเหมือนป่าช้าที่ไม่สะอาด
แล้ว เราเจอกันบ่อยมากเอาจริงๆถึงจะอยู่ไกลกันแต่เราสองคนเจอกันบ่อยมากเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
สอง จิตสัตว์อันชั่ว ของเขา ผู้ประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด
คือบ่อยมากจริงๆทุกเดือนบางเดือนก็สามสี่ครั้งเนาะหยวนเนาะ
ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด
ใช่บ่อยมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมีแน่นอน
ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด
คำถามที่สี่นะทุกคน
ย่อมกระชอนไป เรากล่าวอย่างนี้เพราะเขาเป็นคนมีกลิ่นเหม็น
โอ้ยใครแรงมากเลยอ่ะ
เรากล่าวว่าบุคคลนี้
อันนี้คือใครมีคนเข้ามา
เป็นเหมือนป่าช้าที่มีกลิ่นเหม็น
ถามว่า คืออะไร
สาม เพื่อนพรหมจาร
อ่าคือแบีบ
ทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักย่อมเว้นห่างไกล
แล้วก็ คือแบบว่าถามว่าคำถามข้อที่คำถามข้อที่ห้า
บุคคลผู้ประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด
วิอะไรนะวิการดานี่
ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด
อ๋อ น้องน้องอันนั้นอันนี้ข้อ
เรากล่าวอย่างนี้เพราะเขามีภัย
น้อง อะไรนะน้องน้องไม่ติดตามใช่ไหม
เรากล่าวว่า
คำถามข้อที่สี่คำถามจากตูมิ
บุคคลนี้ เป็นเหมือนป่าช้า
คำถามจากตูมิ
ที่มีภัย สี่เขาประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด
คือ เอาจริงๆถ้างั้นล่ะคุยสารทุกข์สุขดิบกันไปก่อนดีกว่าใช่
ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด
คือตอนนี้ก็พลอยก็อยู่ทับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรุงเทพเนาะก็คือตอนนี้ก็เข้ามาจัดงาน
ย่อมอยู่ร่วมกัน กับบุคคลที่เหมือนกัน เรากล่าวอย่างนี้ เพราะเขาเป็นที่อยู่ที่ดุร้าย
งานเขาเรียกว่างานเขาเรียกวันครบรอบวันเขาเรียกว่าสิ้นพระชนม์ในวันเขาเรียกวันสวรรคตเนาะของในรัชกาลที่เก้าที่จัดในวันพรุ่งนี้นะทุกคนซึ่งวันพรุ่งนี้เราสองคนก็จะ
เรากล่าวว่า บุคคลนี้ เป็นเหมือนที่อยู่ของอมนุษย์ดุร้าย ห้า เพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย
ได้เข้ามาร่วมงานแล้วก็การจัดงานเนาะในพิธีในตอนเช้าก็จะมีการเขาเรียกว่าทอดผ้าบางสุกุลอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการ
ผู้มีศีลเป็นที่รัก เห็นเขาประกอบกายกรรมที่ไม่สะอาด ประกอบวจีกรรมที่ไม่สะอาด
มีการ แต่ก็
ประกอบมโนกรรมที่ไม่สะอาด
พรุ่งนี้เนาะงานตอนเช้าเสร็จตอนเพลเนาะหยวนเนาะซึ่ง
แล้วย่อมถึงกับ
เราสองคนไม่เคยมาไลฟ์สดด้วยกันอย่างนี้เลยซึ่งเป็นความสนุกมากๆครับ
หมดอาลัยเป็นธรรมดา ว่าโอเป็นทุกข์จริงหนอ
มากเลยจริงๆที่ว่าได้มาทำอะไรแบบนี้มันเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ผ่านมาก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าจะจะไลฟ์อยากจะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราผู้จำต้องอยู่ร่วมกับบุคคลเช่นนี้ เรากล่าวอย่างนี้เพราะเขาเป็นที่คำควร
แต่แบบว่ายังไม่เคย ยังไม่เคย
เรากล่าวว่า
อ่าได้มาไลฟ์ด้วยกันทั้งคู่แบบนี้แต่แบบได้มาไลฟ์ด้วยกันสองคนแบบนี้ก็
บุคคลนี้ เป็นเหมือนป่าช้า เป็นที่คำควร
รู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีสนุกดีอะไรอย่างนี้มากกว่า
ของคนจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เปรียบด้วยป่าช้ามีโทษห้าประการนี้แล